แนะนำโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล บี ยู วาย เอส เอช โอ อาร์ ที เอ็น โอ ดับเบิลยู คอม แอล จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา เอ ไอ เป็นเวลา สาม ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น เอ ไอ ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม เอ ไอ คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น เอ ไอ จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น เอ ไอ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริการการแพทย์กรุงเทพดุสิต บี ดี เอ็ม เอส ซึ่งเป็นผู้ให้บริการโรงพยาบาลเอกชนรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กำลังก้าวไปอีกขั้นในการขยายบริการด้านการดูแลสุขภาพและเพิ่มขีดความสามารถด้านดิจิทัล บริษัทกำลังร่วมมือกับสถาบันการแพทย์ชั้นนำเพื่อนำความเชี่ยวชาญระดับโลกมาสู่ประเทศไทย จับมือมาโยคลินิกจัดตั้งศูนย์มะเร็งครบวงจร และร่วมกับโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเปิดตัวศูนย์ศัลยกรรมหุ่นยนต์ นอกจากนี้ บี ดี เอ็ม เอส ยังนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อพัฒนาการดูแลผู้ป่วยอีกด้วย บริษัทได้เปิดตัวเครื่องมือวินิจฉัยโรคหัวใจที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และแพลตฟอร์มการแพทย์ทางไกลสำหรับการให้คำปรึกษาทางไกล นอกจากนี้ บี ดี เอ็ม เอส ยังมุ่งมั่นต่อความยั่งยืนและความรับผิดชอบต่อสังคม ได้นำแนวปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปใช้ในโรงพยาบาลและสนับสนุนโครงการริเริ่มต่างๆในชุมชน บี ดี เอ็ม เอส คือผู้ให้บริการด้านสุขภาพชั้นนำของประเทศไทยที่ให้ความสำคัญกับนวัตกรรมและความรับผิดชอบต่อสังคม โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น ซี อาร์ ซี กลุ่มบริษัทค้าปลีกชั้นนำของประเทศไทย กำลังดำเนินการครั้งสำคัญเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับการแสดงตนแบบ Omnichannel และขยายการเข้าถึงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริษัทกำลังลงทุนอย่างหนักในแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างประสบการณ์การช้อปปิ้งที่ราบรื่นให้กับลูกค้าในทุกช่องทาง นอกจากนี้ยังร่วมมือกับผู้เล่นอีคอมเมิร์ซชั้นนำเพื่อขยายการเข้าถึง ซี อาร์ ซี กำลังขยายการดำเนินงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ได้เปิดสาขาใหม่ในเวียดนามและอินโดนีเซีย และกำลังวางแผนขยายเพิ่มเติมในภูมิภาค นอกจากนี้ ซี อาร์ ซี ยังมุ่งมั่นที่จะรักษาความยั่งยืนและความรับผิดชอบต่อสังคม มีการนำแนวปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้ในร้านค้าและสนับสนุนโครงการริเริ่มต่างๆของชุมชน ซี อาร์ ซี คือผู้ค้าปลีกชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยให้ความสำคัญกับนวัตกรรม การขยายธุรกิจและความรับผิดชอบต่อสังคม โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน Asset World Corporation เอ ดับเบิลยู ซี ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวไลฟ์สไตล์ครบวงจรชั้นนำของประเทศไทย กำลังมีความก้าวหน้าครั้งสำคัญในการขยายพอร์ตโฟลิโอและปรับปรุงข้อเสนอ บริษัทกำลังพัฒนาโครงการ Mixed Use ใหม่หลายโครงการทั่วประเทศไทย รวมถึงโครงการสำคัญในย่านศูนย์กลางธุรกิจของกรุงเทพมหานคร โครงการเหล่านี้จะมีทั้งโรงแรมพื้นที่ค้าปลีกและสำนักงานเพื่อรองรับลูกค้าที่หลากหลาย เอ ดับเบิลยู ซี ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนและนวัตกรรมอีกด้วย โดยผสมผสานคุณสมบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเข้ากับการพัฒนาและการสำรวจเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้า นอกจากนี้ เอ ดับเบิลยู ซี ยังมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมวัฒนธรรมและมรดกไทย กำลังร่วมมือกับศิลปินและช่างฝีมือท้องถิ่นเพื่อแสดงผลงานของพวกเขาในทรัพย์สินของตน เอ ดับเบิลยู ซี คือผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศไทยที่ให้ความสำคัญกับนวัตกรรม ความยั่งยืนและการอนุรักษ์วัฒนธรรม โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน